สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับ ผู้พิการนะครับ วันนี้นะครับฟังทางนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับมีมาตรการออกมาช่วยเหลือผู้พิการเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับ สำหรับช่วยเหลือคนพิการทั้งหมดนะครับ โดยนะครับวันนี้มีการเห็นชอบนะครับให้กระทรวงพัฒนาคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เสนอเงินเยียวยานะครับเพื่อช่วยเหลือผู้พิการในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับให้แก่ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการจำนวน 2 ล้านคนนะครับให้คนละ 1,000 บาท ย้ำนะครับ 2 ล้านคนให้คนละ 1,000 บาทนะครับเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเยียวยาผู้พิการในการ ที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ 2 ล้านคนคนละ 1,000 บาทนะครับ และก็ยังมีนะครับยังมีการ เห็นชอบนะครับเห็นชอบหมายถึงว่าอนุมัติเรียบร้อยนะครับให้เบี้ยผู้พิการ ผู้ที่ถือบัตรผู้พิการนะครับ พูดง่ายๆคนที่ถือบัตรผู้พิการนะครับที่อายุไม่เกิน 18 ปีย้ำนะครับผู้ถือบัตรคนพิการที่อายุไม่เกิน 18 ปี จำนวนที่ มีอยู่ก็น่าจะประมาณ 120,000 คนนะครับที่จากเดิมที่ได้เดือนละ 800 นะครับตอนนี้นะครับอนุมัติเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทแต่ว่าจะเริ่มจ่ายเดือน ตุลาคมวันที่ 1 ตุลาคมนะครับทั้งนี้นะครับ มีการเห็นชอบอีกนะครับเห็นชอบเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก จาก 800 เป็น 1,000 บาทอันนี้ต่างหากนะครับเมื่อกี้จะเป็น ให้กับผู้พิการที่อายุ ไม่เกิน 18 ปีจาก 800 เป็น 1,000 แล้วก็ ให้เพิ่มเบี้ยผู้พิการจาก 800 เป็น 1,000 สำหรับผู้ที่ถือบัตรผู้พิการนะครับ สรุปเลยครับก็คือว่า มีมติเห็นชอบนะครับอนุมัติแล้วนะครับให้ช่วยเหลือผู้พิการในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับคนที่มีบัตรผู้พิการจำนวน 2 ล้านคนได้รับคนละ 1,000 บาทนะครับส่วนผู้พิการที่อายุไม่เกิน 18 ปีได้รับคนละ 800 เพิ่มเป็น 1,000 บาทนะครับแต่ว่าจะเริ่มจ่ายเดือนตุลาคมนะครับ และก็ เห็นชอบอนุมัตินะครับเพิ่มเบี้ยผู้พิการจาก 800 เป็น 1,000 บาท แก่ผู้ที่ถือบัตรผู้พิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้กับผู้พิการจำนวน 1 ล้านคนนี่คือมาตรการที่มาจาก การช่วยเหลือนะครับ ผู้พิการทั้งหมดเลยนะครับนี่อย่างน้อยก็ เราก็จะได้เงินนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ